สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวตัว เป็นเครื่องช็อตไฟฟ้า เป็นอุปกรณ์ป้องกันตัวนิรภัย รุ่น ใหม่เลยที่ร้านเราเพิ่งมาเนี่ย เป็นรุ่น TW801 รุ่นนี้ พวกตำรวจพวกอะไรใช้กันนะครับ นี่ มีคู่มือการใช้แถมมาด้วย มีซองสำหรับใส่ตัวเครื่องแถมมาในกล่อง แล้วก็จะเป็นตัวเครื่องครับ นี่ ตัวเครื่องขนาดพอเหมาะ น้ำหนักไม่หนักมาก พอดี พกพาง่ายนะครับ กำลังไฟเนี่ยสูงถึง 3,800 โวลต์เลยนะครับ อย่างแรงอ่ะ วิธีการใช้งาน ง่ายๆครับ เดี๋ยวดูปุ่มชาร์จก่อน ตัวชาร์จจะอยู่ด้านล่างนะครับ กดปุ่มตรงนี้แล้วเลื่อนออกมา จะมีปลั๊กให้ เสียบเข้ากับไฟเลย ปลั๊กไฟบ้านเราได้เลย ชาร์จไฟตรงได้เลยนะครับ ไม่ต้องใช้ที่แปลงอะไรเพิ่ม ชาร์จได้เลย เวลาจะเอาเข้าก็กดปุ่มนี้แล้วก็เลื่อนเข้าไป ทีนี้ วิธีการใช้งานดูด้านข้างครับ ด้านข้างจะมี2ปุ่ม ตัวนี้เลื่อนขึ้นครั้งแรกจะเป็นฟังก์ชันไฟฉาย เราตากล้องแพนกล้องไปตรงนั้น นี่ครับ เป็นไฟฉายได้ด้วย ไฟฉายก็พอใช้งานได้ครับ ไม่ได้โดดเด่นอะไรมากนะครับ อันนี้มันเป็นฟังก์ชันเสริมมา เลื่อนขึ้นไปครั้งแรกเป็นไฟฉาย เลื่อนไปอีกทีนึง ไฟแดงขึ้นตรงนี้ อันนี้จะเป็นโหมดไฟฟ้าแล้วครับ ไฟช็อตแล้วครับเนี่ย โหมดเครื่องช็อต แล้วก็กดปุ่มด้านบน โคตรแรง <laughs> คือตัวนี้แรงมากครับ แล้วก็ เนี่ยไฟ ที่เขาเคลมมาเนี่ย 3,800 โวลต์เลย คือไม่ถึงตายครับแต่
ลองดูแบบยาวๆนะครับ
แบบเอาอยู่นะ <laughs> แล้ว ตัวแบตเนี่ย ใช้งานได้ประมาณ 200 ครั้ง นะครับ กดช็อตเนี่ย ชาร์จแบตเต็มครั้งหนึ่งเนี่ย สามารถใช้งานต่อเนื่องได้ประมาณ 200 ครั้ง เขาเคลมมาประมาณนั้นก็คือ ยาวๆเลยเนาะถือว่าแบตทนอยู่นะเนาะ ก็มีแค่นี้ครับ สำหรับตัวนี้ ถ้าสมมุติว่าใครคนไหนต้องการซื้อเรามีสต็อกพร้อมส่งนะครับ เดี๋ยวเราจะทิ้งข้อมูล สั่งซื้อทิ้งข้อมูลติดต่อ LINE แอดไว้ใต้คลิปแล้วกันนะครับ สนใจก็แอดมาพร้อมส่งทุกชิ้นครับผม โอเค ขอบคุณมากครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ